นี้ตัวดูดจานไฟป่ะพี่
ฮะ
เนี่ย
ใช่
แกมีเครื่องมือพร้อมจริงๆครับพี่วง
ก็มันมาตั้งแต่นู่นไงซื้อมา
ตัวดวงตัวดูดแกมีพร้อมครับ คือแกรู้ว่าจานไฟแกเสียเนี่ยต้องเสียบ่อยแน่นอนเครื่องเนาะ นี่ฮะ ดูดจานออกมาแล้วครับไม่ใช่จานข้าวนะผมจานไฟ แล้วก็อยู่ให้เป็นกำลังใจพี่วงครับเนาะ อยู่ให้แกเป็น มีกำลังใจให้แกทำ ทำไม่เป็นก็บ่นให้แกฟังนี้แกจะได้มีความสุข <laughs> เอฟ ซี ก็อยากเจอพี่วงอยากดูคลิปพี่วงแล้วก็สรรหาหรือว่ามาหาแล้วเนาะ อาจจะมีวันนี้เดี๋ยวมี เอฟ ซี เขาส่งเงินส่งอะไรมาผมก็จะ เขาอยากให้ซื้ออะไรผมก็จะซื้อมาให้พี่วงหรืออยากให้ตัวเป็นดวงเงินก็ได้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เขาเนาะอันนี้เราไม่ได้ว่าขอนะพี่เนาะ
ครับผม
ผมก็พูดตรงนี้ไว้เลยครับว่าเราไม่ได้มาทำคลิปเพื่อขออะไรหรอกครับแต่ว่าพูดถึงเรามานำเสนอชีวิตพี่วงอย่างเงี้ยเผื่อ เอฟ ซี ท่านใดที่เขามีจิตใจ อ่าหรือมีเงินเหลือพอที่จะ บริจาคให้พี่วงเขาก็ส่งมาให้เราเราก็อ่ะ ให้พี่วงต่อไปครับเราไม่ได้ต้องการอยากได้อะไรหรอกครับผมคือเราก็แค่มาเป็นสื่อเป็นสะพาน ช่วยเหลือพี่วงไปครับ ไม่ได้ว่าเปิดรับบริจาคนะครับผมเอาตรงๆเลยเนาะบางทีเราพูดไปเผื่อ เอฟ ซี บางท่านว่าเรารับบริจาคไม่ครับผมเนาะ ที่เขาอยากให้เนี่ยคือเขาทักมาในเฟซครับแล้วก็โอนเงินมาให้เราเลยให้เราจัดซื้อนั่นซื้อนี่พี่วงสิ่งของที่พี่วงยังไม่มีครับ ก็ขอบคุณมากมายเนาะขอบคุณทุกท่าน เอฟ ซี ที่เข้ามาดูก็ถือว่าเป็นเป็นเรียกว่าเป็นพระคุณเป็นคนที่อยากเป็น เอฟ ซี พี่วงทุกคนเลยครับเนาะให้กำลังใจพี่วงก็ถือว่า สุดๆไปแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องบริจาคก็ได้ครับเนาะแต่ว่าถ้าไทยมีเหลือใช้ ก็ยินดีครับผม อ๋อ เครื่องมือแกมีตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์ร้อยครับผม มีทุกชนิด ใช่ผมเนาะ
อืม
มีทุกแนว
ชุ่มชื่นหน่อยเอาข้างนอก
อ้าวใส่ยังพี่ดิ
ยังฮะ
อ้าวบ่
โอ้ครับอีกถนนใหญ่นี่พี่ งานเต็มเลย
ไม่น่าตกทำไมมันตก
มันไม่ตึงหรือเปล่า
อืมมันก็มีส่วนที่มันหย่อน
<laughs> มันตกเพราะมันไม่ตึงเลยพี่ใช่ไหม
อืม
พูดเอาประเด็นอย่างนี้เดี๋ยวพี่บงเตะแล้วสิพูดอย่างนี้เนี่ย พี่ยงอัธยาศัยดีครับแค่ไม่เตะผมหรอก นะ ให้แกแก้แกไปครับ เราก็ดูแกแก้นะครับเนาะ คลิปบางคลิปก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับ ให้เห็นขั้นตอนการ ซ่อมของแกไปครับว่าแกใช้วิธีไหน ในการจัดการบริหารของแกไป อ่ะ เอาออกมาแล้วครับถอดน็อตแล้ว ถ้าเสียกลางคืนนี่ยากเลยครับนี่เป็นกลางวันยังยังถือว่าโชคดีเพราะว่ารถ มันเป็นทางที่วิ่งสะดวก มอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์นี่
หย่อนมากเลย
หย่อนมากใช่ไหมพี่ อ่ะแล้วเรามีวิธีแก้ไขยังไง
อันนี้มันมันก็ต้องเปลี่ยนถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ต้องเปลี่ยน
แล้วใช่เรามีของป่ะ
แต่แต่ว่ามันจะได้ใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ
หึ
โซลาร์ที่เขาส่งมาให้อ่ะไม่ใช่มีป่ะ
มีอยู่เส้นหนึ่งแต่ว่าไม่รู้จะใช้ได้ไหม
ลองมาใส่ดู
เดี๋ยวลองใส่นี้แล้วก็ตึงดูก่อน
อืม เออลองตึงดูก่อนเนาะ ถ้าได้ก็โอเค ถ้าไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่า อ่ามี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดี ส่งมาให้เนาะ เอฟ ซี ส่งมาให้ตั้งแต่อยู่ที่บ้านกรวดครับ อืม
แต่ว่ามันตกขนาดนี้ผมว่ามันน่าจะไม่อยู่แล้วล่ะ
อืม ต้องตึงด้วย
โอ้ยมันตึงจนมันจะหาเข้าหากันแล้วเดี๋ยวพี่
เออนั่นตึงแล้วพี่นั่น
ดูดิ
มันชนแล้ว
จนโซ่มันจะเบียดกันแล้วอ่ะ
เนี่ยชนนี้แล้วนะ
เออตึงไหม ถือว่าตึงยัง
ตึงตึงแต่มันกินแล้วครับ
อืม
อืม
เพราะว่ามันหย่อนเกินครับ
นั่นแหละ ต้องเปลี่ยนโซ่ใหม่
อืม
หย่อนเกินมันกิน
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้แล้วครับ
ไม่ได้แล้วครับ
ที่มันตกก็น่าจะมันมาถีบตัวนี้นะครับ
อืม
เออจะมันชนกันแล้วเนาะ
ครับมันชนมันกิน
โอ้แสดงว่ามันหย่อนมากคือมันมันหย่อนแล้วมันหมดสภาพแล้วนอกจากเอา
หย่อนมาก
สรุปว่าเราทำไงเนี่ย
มาตัด
ต้อง
ก็
ถอดโซ่
ลองดูที่เขาส่งมาให้นะครับ ว่ามันจะได้ไหม
แล้วแล้วถ้าเอาโซ่ใส่ใหม่นี้ยากไหมพี่
ก็
ต้องรื้อไหม
ไม่ไม่ต้องรื้อครับก็คือถอดแค่ตัวนี้ก็หย่อนลง
อื
แล้วก็
มเกาะเลย
มาตึงใหม่
อ๋อ
โอ้นี่ฮะเอา สรุปว่าต้องรื้อเนาะ
ต้องต้อง
ต้องต้องเปลี่ยนใหม่ครับ
ต้องเปลี่ยนครับ
ได้เปลี่ยนโซ่เราลิ้นนะครับ
เพราะว่ามันชนนะนี่
วันนั้นไม่เปลี่ยนอยู่ที่โทหนึ่งครับนึกว่าแต่จะใช้ได้นานเนาะ
ครับ <laughs>
ยังไม่ถึงสองร้อยโลเลยไปแล้ว ให้แกหาโซ่มาเปลี่ยนครับเพราะว่าอุปกรณ์ที่หรือว่าอะไรที่ ผู้ใหญ่ใจดี ท่านส่งมาให้อ่ะพี่วงเก็บไว้ทุกแล้วก็จำแม่นด้วยว่าอยู่ตรงไหนครับ เข้าไปเอาแล้ว อากาศก็ร้อนนะครับผมเนาะ ดีนะครับมีร่มพี่วงอยู่ครับผมพวกเราได้อาศัยร่มพี่วงครับ <laughs> เจอไหมพี่ ไปดูแกหน่อย นี่ฮะ ถือว่ายังโชคดีครับแต่ถ้าถ้าไม่เปลี่ยนก็ถือว่าไปได้อยู่เนาะ
ไหน
ถือว่าไม่เปลี่ยนก็ไปได้เนาะ
เดี๋ยวดูก่อนว่ามันโซ่นี้ที่เขาส่งมาให้มันจะใช้ได้ไหมครับ
ไม่ต้องรู้ไงว่าใช้ต้องถอดมาออกมาก่อนมา
ก็ถอดใส่ไปแล้ว ลองวัดกันข้างนอกก็ได้ครับมันก็
อ๋อ
ที่ถูกก็อยู่เส้นเดียวครับเป็น เส้นมาจากสมุทรปราการ
เอ้านี่วะ ขอบคุณ เอฟ ซี สมุทรปราการครับ ส่งโซ่ราวลิ้นมาให้
สรุปว่าต้องเปลี่ยนโซ่ใหม่
ครับ
อ๋อเอามีมีเอามาเข้าให้กี่เส้น
สองเส้นแต่อันนี้จะเล็กครับ
ยา
อันนี้บอก
อันนี้สามคูณสี่อันนี้มันสองคูณสาม
อ๋อ
วันนี้โซ่ใหญ่นะ
ครับผม
ได้ไหมล่ะ
แต่ว่ามันจะ ไม่ว่าไม่รู้ว่าเป็นเส้นใหม่หรือเส้นอะไรจะเป็น บี ไอ ดี
นี่ใหญ่ดีดี
ครับผม
อ๋อนี่ ดี ไอดีเนาะ
สุดยอดเลยว่ะ
ครับผม
รู้อีกมาพี่ดูนะดูพี่ดิพี่ไม่เคยเห็นโซ่ราวลิ้นรถมอเตอร์ไซค์ เราก็ไม่ฉลาดนะครับเนาะ
สรุปว่าต้องเปลี่ยนโซ่ใหม่นะพี่
ครับผมเพราะว่ามันไปกินปีเนียมนะครับ
อืม
อืม
อ่ะ ก็ยากไปเลยครับแต่
โอ้มันกินตัวนั้นดิ
ครับไปกินตัวล่าง
ถือว่าโชคดีที่ยังมีโซ่ราวลิ้นที่
เดี๋ยวผมซูมไปดู
เอฟ ซีจากสมุทรปราการส่งมาให้ไว้ครับ เป็นอะไรให้พี่วง สุดยอดมากครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมขอบคุณ เอฟ ซี ที่ช่วยเหลือพี่วงเนาะ เนี่ย อะไร
ต้องเปลี่ยนครับสรุปว่าวาล์วไม่ได้หักนะพี่เนาะ
ไม่รู้ครับต้องสตาร์ทอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
<laughs> ยังไม่รู้อีกครับโอ้ไม่รู้เยอะเลย
ถ้าถ้าอาการวาล์วหักนี่มันเป็นไงพี่
วาล์วหักก็คล้ายๆกับโซ่หลุดครับ
บอก
ครับ
แต่เมื่อกี้สรุปใช่ไหม
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้โซ่หลุดแต่ว่ามันจะมีผลถึง
ถึงวาล์ว
วาล์วหักไหมไม่รู้นะครับ
อื
เพราะว่ามันดังแรงมากครับ
ม ครับ
ตอนมันตกเนาะ
อืม
อ๋อ
ตกดังแรงมากเหมือนกับชน
ตุ๊บงี้บ่
ครับมันมันเหมือนกับชน
อืม อ่ะว่าตามแกนะเราไม่รู้เนาะ ก็ต้องเปลี่ยนครับ
ก็มันกินแล้วเนาะถ้างั้นมันก็จะกินตัวนั้นไปเรื่อย
อืม
ใช่
ๆมันก็จะกินจนมันหมดเลยตัวนี้เนี่ย
นี่
อ๋อถอดข้างบนโอ้ถอดไม่ยากตัวนี้
นี่มันกินตัวเนี้ยเห็นไหม นั่นน่ะให้พี่วงชี้ให้ผมดูหน่อย
อ๋อ
นี่ครับ
อ่าตัวนั้นน่ะตัวนั้นน่ะ
อ๋อไปหมดแล้วเนาะ
มันกินแล้วครับ
อ่ะได้ได้
เออมันหย่อนเกินนะพี่กินเยอะเลย
มาพี่วงเทียบอันนี้เทียบดู
อันนี้ลอง
ให้เทียบเทียบกันดูนะ
อุ้ยอันนี้มันใหญ่โอ้พี่วง
ลองมาเทียบกันดูครับว่ามันจะยืดเยอะหรือว่ามันจะใช้ได้ครับ
อันนี้ใหญ่เกินตัวฮะ
เท่ากันครับ
ใหญ่ไหมเท่ากันปะ
เท่ากันแต่ว่าจะยืดหรือไม่ยืดครับ
เท่ากันบ่
โอ้ผมว่า
อันนี้นะครับ
โอ้ย อุ้ยเท่ากันไหมพี่
นะนะเห็นไหม
เท่ากันเท่ากันเอ
โอ้ยมันยืดเยอะเลย
เนี่ยครับ
มันมัน
อ
ดูการยืดกับไม่ยืดครับ
ยืดอยู่
อื
อันนี้ก็ใช่
เออ
ม
ไหม
เออเออ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยนะครับคือขนาด้
โอ ใส่ไปน่าจะน่าจะดีกว่าเดิมพี่วงเนาะ
การยืด มันก็อาจจะดีครับ
น่าจะกระฉุดกระชากปุ๊ปะปุ๊ปะกว่าเดิมเนาะ
มันอาจจะไปได้อีกหลายกิโล
อืมอุ้ยแต่มันก็ยืดอยู่นะพี่
โอ้อย่าพูดเลย
ครับอันนี้ก็ดูลักษณะความ
ยืดยืด
เออ
อ่ายืดยืดยืด
ยาวครับอันนี้ใช่ไหม
เออ
อันนี้อันนี้คือยืดแล้วครับ
อืม
อ่า
อันนี้ยังอาจจะยังพอใช้ได้เนาะ
นี่ฮะ
อ่า
อาจารย์วงสอนแล้วครับอาจารย์วงสอนเทคนิค ให้เด็กที่เรียน เทคนิคเรียนช่างยนต์ดูเอาครับ
ครับ
อาจารย์วงได้สอนแล้ว โซ่ยืดไม่ยืดโซ่ราวลิ้นนะครับผม
อันนั้นอันนี้คืออธิบายครับ
อันนี้
อธิบายนั่นแหละ <laughs> อธิบายพี่วงเกอธิบายให้เราฟังเนาะ
<laughs>
พี่วงก็ดีใจมีเพื่อนอยู่วงเนาะ
ครับผม อย่างน้อยก็ยังมีเพื่อนคุยเนาะ
อ่ะ
อ่าอยู่คนเดียวก็เหงาไม่รู้จะคุยกับใครเนาะ
เออนี่พูดดีพูดดี
ฮะ
พูดอย่างนี้นะผมพออยู่ด้วยอยู่ <laughs> แกรู้อยากพูด
<laughs> ปกติแล้วก็ทำอยู่คนเดียวครับงงงง
เออพูดหยอกพูดล้อกันดูครับเนาะมีกำลังใจ
เห็นไหม อ่า
เดี๋ยวจะเที่ยงเราจะไปหากินข้าวครับยัง
อันนี้จะใส่โซ่อย่างนี้เหรอพี่
ครับผม อันนี้คือเกี่ยวขึ้นเนาะ
อ่า
อ๋อต้องเกี่ยวขึ้นเหรอ
ครับ เพราะว่า
เอาเอาเราเอาลงข้างล่างไม่ได้เหรอ
เอาลงก็ได้เหมือนกันครับ
ไม่ใช่เกี่ยวข้าวเกี่ยวขึ้น
เอา
อืม
เอาลงจากข้างล่างก็ได้เหมือนกันครับ
บอกอันนี้พี่จะเกี่ยวขึ้น
แต่ก็ต้อง ต้องปั้นตกเนาะ
อืมเขาจะสอด จากจากข้างบน
อ๋อกันกันมันตกลงข้างล่างนะ
เขาสอดจากข้างบนลงมา
ดูว่ามันจะได้ไหม ได้อยู่นะ
อ้าว โซ่เราเล่นตัวใหม่ ตัวที่เคยว่าจะใส่แต่ก่อนไม่ได้ใส่ เพิ่งได้มาใส่วันนี้
ไม่ไม่ลง
ไม่ลงอะพี่มันติดอะไรอะ
อ้าว
ติดตัวตัวยันนี่หรือเปล่า
ตัวยันถอยแล้ว
ไม่ไม่ไม่ตัวไอ้ไอ้นั่นอะ
ถ้าไม่ได้ก็ใส่จากข้างล่างขึ้น
อืม เอาได้ไหม น่านได้ละ
ได้เปล่า
ไม่ลงครับ
ต้องค่อยๆยัดพี่ งั้นก็ร้อยขึ้นข้างบนเลย นี่ แกฉลาดนะครับแกมีทักษะเยอะ แกใช้เหล็กร้อยเอา
อ๋อนี่ไงอ่าพี่โอ้แจ๋
แน่
ว
แจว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  ถือว่ามีประสบการณ์ครับ ผมต้องบอกให้เปิดไปเปิดอู่
โอ้โอ
ไอ้ใหญ่ใหญ่
เอ้ยโย้
น่ะเห็นไหมโอ้ยหลุดมือเนาะ
ใส่นิ้วข้าวไว้หลุด หลุดหลุดครับเมื่อกี้จะจบแล้วไม่จบเนาะจะได้แล้วไม่ได้อ่ะ
โอ้
ตามกันต่อคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ